ปูจะปูนี่ก็คือต้มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าปูเราจะสดแค่ไหนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอาปูตัวใหญ่ๆมาฝากเลยค่ะ วันนี้เราจะกินปูกันนะคะ เมนูปูนึ่งปูนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี่ก็จะเป็น ปูสดๆที่เราไปซื้อมาจากร้านขายอาหารทะเลสดนะคะ วันนี้มีเวลาก็เลยได้ไป หาปูมาทานกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆ ที่ร้านนี้ถ้าเป็นปูแบบนี้นะคะ ถ้าไม่สดถ้าตายแล้วเขาจะไม่ขายนะคะ เขาก็จะขายเป็นสดๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เป็นไงคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งปูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเปลี่ยนเป็นต้มเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าขี้เกียจเอาซึ้งใหญ่ลงมา ซึ้งเล็กไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มปูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะกล้ามปูนะคะ นี่เห็นไหมก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ปูที่เราต้มแล้วนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ทานกันค่ะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มของเรานะคะพริกเขียวกับพริกแดงโขลกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะคะ แค่นี้ละค่ะทุกคนนี่ค่ะปรุงตามใจชอบนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานเยอะหน่อย ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะหน่อยนะคะ ของปุยจะเปรี้ยวนำหวานนะคะ แล้วก็จะเค็มแปร่มๆนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ น้ำจิ้มของเราค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนปูแกะแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะก้ามปูก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ทุบนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ นี่ แล้วตัวปูก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่กระดองนะคะ นี่ ตัวปูค่ะ ก็จะมีไข่เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาทานปูกันนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำจิ้ม แล้วก็คนรับประทานนะคะน้ำจิ้มนี่ค่ะแซ่บบ่
แซ่บหลาย